เติ้ลตะวันใจแทบขาดลูกสาวล้มป่วยถึงขั้นอ้อนวอนสิ่งลี้ลับเข้าช่วย ดวงดาวเติ้ลตะวันย้อนเล่าวินาทีบีบใจน้องมียาป่วยหนักรักษาตัวที่รอพอสิบเอ็ดวันงดเนื้อสัตว์บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดวงดาวจารุจินดาควงลูกชายเติ้ลตะวันย้อนเล่าวินาทีบีบหัวใจน้องมียาป่วยหนักต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานกว่าสิบเอ็ดวันถึงขั้นต้องบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือพร้อมย้อนวีรกรรมสุดแสบ ความสัมพันธ์แม่ลูกผ่านทางรายการคุยแซบโชว์น้องมียากี่ขวบแล้วเติ้ลหกขวบกำลังจะเข้าเจ็ดขวบตอนนี้ชอบโชว์เต้นทำกิจกรรมที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเวลาเพื่อนมาบ้าน คุณเต้นันทไซต้องเป็นเหยื่อต้องมานั่งที่โซฟากับพ่อและแม่นั่งดูเขาเต้นโชว์การแสดงเขาจะถามว่าพ่อวันนี้จะมีเหยื่อมาดูหนูบ้างไหมหัวเราะ ดวงดาวย่ากับปู่ต้องมีส่วนร่วมในการโชว์โดยเธอเป็นผู้กำกับคุณย่าต้องทำแบบนี้นะเดินมาหยิบทำท่าอย่างนี้นี้แล้วเขาแสดงต่อมีส่วนในการแสดงเติ้ลบางทีคุยเรื่องตัดต่อกับลูกน้องอยู่เขาก็เข้ามาบอกว่าพ่อเอางี้ไหมให้นางเอกหันหลังไปคุยโทรศัพท์พระเอกขับรถสปอร์ตหรูเลยนะนางเอกหันมาก็ว้าวเลยย่าไม่หลงแย่ดวงดาวรักที่สุดของที่สุดตอนเขายังเด็กเราทำงานงานพอวันนี้เราทำงานน้อยลงก็มีเวลาดูแลเขาเขาเป็นเด็กผู้หญิงเวลาเขามาบ้านเหมือนบ้านเรามันเติมเต็มทำให้บ้านมีความสุขมีเสียงหัวเราะพอเขาไปบ้านเงียบปู่ยังบอกเลยว่าบ้านเราเงียบเลยนะพอมียากลับไปเป็นเด็กร่าเริงชอบแสดงออกตอนเจอเขาตอนเด็กๆลุ้นให้เขาแข็งแรงตอนนี้เจอล่าสุดตัวเบ้อเริ่มดวงดาวมาจากผลของการไม่สบายเพราะเขาได้ยาสเตียรอยด์ ล่าสุดต้นปีป่วยเยอะเหมือนกันเติ้ลตอนแรกเขาไอก็ฝากผู้ปกครองสังเกตด้วยนะเขาไอต่อเนื่องเราไปหาหมอนะเวียนเวียนกลับกลับประมาณสามรอบจนรอบสุดท้ายไปบ้านย่าไปเล่นกลับมาแล้ววงอมเลยกลางคืนมีไข้ตื่นมาตอนเช้าเริ่มยืนไม่ไหวอ้วกเราก็พาลูกเข้าโรงพยาบาลหมอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ก็ตรวจเลือดรู้แค่ว่าติดทั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย มีอาการหนึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนเติ้ลหลังเขาอาการดีขึ้นไข้ลดเราก็อยากให้เขามานั่งรถเล่นที่มีน้ำเกลือดวงดาวย่าไปเยี่ยมก่อนหน้านั้นเขาไม่ลุกเลยมีแม่บ้านเลี้ยงเขาตั้งแต่เบบีชื่อตะวันพอเขาเห็นเรากับพี่ตะวันเขาก็อยากลง มาข้างล่างซื้อของบิ้วเขาเขาก็ลุกขึ้นมานั่งรถเล็กๆแขวนน้ำเกลือไปพอนั่งแล้วเขาก็เอียงไปเอียงมาเราก็งง เติ้ลพ่อกับแม่ก็กระซิบกันว่าแสดงแน่ๆดวงดาวกระแตเอามือถือมาถ่ายคลิปด้วยลงลิฟต์มาถึงชั้นล่างเทกระจาดเลยอ้วก เติ้ลเราก็ใจหายแม้แต่พี่เลี้ยงที่เลี้ยงเขามาก็บอกว่ามียาอย่าเป็นแบบนี้เลยลุกมาเล่นกันเถอะ แบบนี้ไม่สนุกเลยแทบจะร้องไห้ทุกวันเลยสงสารลูกมากเพราะไม่รู้ลูกเป็นอะไรช่วยก็ช่วยไม่ได้ น้องไม่สามารถยืนได้นั่งก็เอียงไปเอียงมา เติ้ลง่ายๆเหมือนคนบ้านหมุนพอหมอเห็นก็ให้หมอสมองมาทำซีทีสแกนต้องฉีดสีเข้าไปนะทำซีทีสแกนเส้นเลือดในสมองปกติไม่เกี่ยวอะไรกับเส้นเลือดหมอสันนิษฐานว่าถ้าไม่ใช่หูชั้นกลางก็สมองน้อยอักเสบเราก็มีความกังวลแม่เขาก็พิมพ์อาการลูกลงไปในแอปพลิเคชันสีฟ้ามีคนเข้ามาตอบเยอะพอสมควรทำให้เรารู้ ว่าอ๋อมีโรคแบบนี้นะคุณหมอบอกว่าน่าจะเกิดจากสมองน้อยอักเสบเกิดจากการที่เขาภูมิต้านทานสร้างมามากเกินไปเหมือนทำให้กระทบกระเทือนเหมือนเราคอแต่ไปเกิดตรงสมองน้อยเกี่ยวกับการทรงตัวทำให้ต้องใช้เวลาให้สเตียรอยด์แบบฉีดเข้าเส้นให้ประมาณเจ็ดวันแล้วกลับมากินที่บ้านต่อน่าจะนานเหมือนกันดวงดาวเขาเลยเหมือนกินอะไรไม่อิ่มกินเยอะมากกลับมาบ้านก็ยังยืนไม่ได้นะคะนึกภาพคนนอนบนเตียงสิบเอ็ดวันขาไม่ค่อยมีแรงต้องค่อยๆกลับมาหัดเดินเราก็คอยสังเกตเขาตลอดห้ามขึ้นบันไดดูเขาทุกฝีก้าวก็ค่อยๆฟื้นตัวรักษาวิทยาศาสตร์ก็ส่วนหนึ่งแต่ก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดวงดาวใช่ตอนนั้นเราเป็นเพื่อนกับคุณดวงใจเขาโทรมาหาเราว่าแต่ไปขอลูกจากพระครูบาไม่ใช่เหรอทำไมไม่จุดธูปแล้วบอกท่านว่าลูกเราเป็นแบบนี้ ขอท่านสิก็เล่าให้พ่อกับแม่เขาฟังตัวเราเองออกมาจุดธูปกลางแจ้งคืนนั้นเลยบอกกล่าวท่านว่าตอนนี้มียาเป็นแบบนี้ ขอให้หมอรักษาให้หายได้ถูกจุดถ้ามียาหายเราจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยตลอดชีวิตทุกวันพุธมียาเกิดวันพุธจะไม่กินเนื้อสัตว์ทุกวันพุธตลอดชีวิตเพื่อเป็นกุศลให้กับหลานเราก็บอกพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาก็จุดธูปกลางแจ้งเหมือนกัน เติ้ลงดกินเนื้อสัตว์เดือนหนึ่งจากนั้นก็ไม่กินเนื้อสัตว์ทุกวันพุธเหมือนย่า จากนั้นมาเกิดอะไรขึ้นเติ้ลอาจจะเพราะยาเขาครบโดสด้วยเขาก็เริ่มดีขึ้นจากลุกขึ้นมานั่งได้ก็เริ่มเดินได้แต่ระหว่างเดินได้ก็ยังเดินแบบทรงตัวไม่ได้นะคุณหมอที่ดูแลเขาตั้งแต่เด็กก็น่ารักมากเอาใจช่วยตอนหลังเขาลุกเดินได้มากขึ้นเพราะอยากกลับบ้านดวงดาวพวกเราใจแทบแย่เลยตอนนี้หายหรือเติ้ลหายแล้วครับเต้นทุกวันก็ซนได้เต็มที่เลย ดวงดาวน้องเติ้ลกับมียาตอนเลี้ยงเหมือนกัน เขาชอบแสดงเหมือนกันเสื้อผ้าต้องเลือกเองนุ่งกางเกงสีเขียวเสื้อสีแดงซึ่งเราบอกไม่ได้ แต่เขาไม่เอาเขาเป็นตัวเดียวต้องเข้าห้องน้ำตลอดเอาน้ำเสยผมให้ตั้งคิดพล็อตแสดงเองให้พี่น้องเล่นเขาเป็นพระเอกตลอดเวลา เป็นพระเอกที่โดนยิงตายไม่ได้นะเขาต้องไม่มีการตายไปสมัครกับคุณตาอยากเล่นหนังไปแสดงให้ดูคุณตาก็เลยให้เล่นหวานมันฉันคือเธอมั้งแต่ตอนเขาเรียนอนุบาลมีแมวมองมาดูเขาที่โรงเรียนเอาไปถ่ายโฆษณายาสีฟันดากี้โดยไม่รู้ลูกเต้าเหล่าใครไปดูได้ตั้งแต่ตอนนั้นมีแววพ่อลูกไม่ได้ต่างกันเลย ข้อไม่ดีดวงดาวเขาไม่ถึงกับดื้อนะแต่ไม่ชอบการเรียนครูจะเล่าให้ฟังว่าครูสอนอะไรไปตะวันมองไปนอกหน้าต่างนึกอะไรในใจไม่รู้วันดีคืนดีไปนอนหน้า ห้องครูใหญ่เอามือก่ายหน้าผากคงมีจินตนาการของเขาเรียนหนังสือไม่ได้เลยสมัยก่อนการเรียนสำคัญต้องให้ผ่านไม่มีเกรดนะมีเปอร์เซ็นต์เราก็ลุ้นลูกตลอดเวลาเรียนไม่ได้เรียนไม่เก่งทำยังไงถ้าน้องเรียนเปอร์เซ็นต์ไม่ดีขึ้นแม่จะให้น้องไปอยู่โรงเรียนประจำนะก็ยังไม่ดีขึ้น จับส่งไปอยู่โรงเรียนประจำซึ่งก็มาได้ดีขึ้นเหมือนเดิมวันศุกร์โทรมาถามว่าแม่จะมารับน้องกี่โมงจนครูโทรมาบอกว่าคุณดวงดาวมารับน้องไปเถอะไม่มีประโยชน์สุดท้ายก็กลับมาอยู่เหมือนเดิม คิดอะไรอยู่เติ้ลไม่รู้เหมือนกันเราคิดเองนะไม่ได้โทษใครเรารู้สึกว่าพอเราเติบโตขึ้นได้เรียนในสิ่งที่เราอยากเรียนหรือสนุกกับการเรียนก็ทำให้ตั้งใจเรียนอยากรู้กับมันจริงๆระบบการศึกษาเราจะพูดดีไหมหัวเราะเฉพาะเราดีกว่ายุคนี้เราก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกเราไปอยู่ในโรงเรียนและมีความสุขก่อนจากนั้นพอเขาอยู่ถูกที่เราคิดว่าตัวเราเองต้องการคนที่เขามาดูแลใส่ใจกับเราเรื่องการเรียนมากกว่านี้แทนที่จะเรียนไปไปอาจต้องหลอกล่อนิดนึงพอให้เรารักการเรียนพอเราไม่รักการเรียนเราก็รู้สึกว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเรา เติ้ลเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เติ้ลเพื่อนกันเฉพาะวันสอบเพื่อนจำเราได้เปล่าเติ้ลไงหัวเราะตอนเรียนเพื่อนไม่มาเลยแต่ตอนจะสอบเพื่อนมาสอบก่อน ดวงดาวต้องตามไปลงทะเบียนเขาถ่ายละครด้วยเติ้ลมีหลายคนเบนยุ้ยสำคัญคือวีเจเอกมานอนที่บ้านคอยติวหนังสือกันสุดท้ายได้เกรดดีมากเติ้ลไม่ถึงกับดีมากแต่ถ้าเทียบกับที่เป็นอยู่คือดีมากคงตรงกับวิชาที่เราเรียนทำให้เกรดเฉลี่ยเราโอเคแต่ไม่ถึงขนาดได้เหรียญดวงดาวตอนเด็กเขาก็ชอบสะพายย่ามเราก็กลุ้มใจตอนนั้นก็จีบนางเอกที่เล่นละครด้วยเติ้ลจริงๆเป็นคนขี้เล่นชอบสนิทกับน้องเราซื้อคุกกี้มาแล้วเขียนโน้ตให้ปรากฏว่าเขามาหาคุณดวงดาว ถามว่าทำไมเราทำแบบนี้แม่เล่าให้ฟังเราก็เลยถอยฉีกตัวเองมาดูจากสาระร่างและสภาพแล้วสะพายย่ามเซ่อเซ่อ ดวงดาวแม่จำไม่ได้หัวเราะห่วงลูกชายมากดวงดาว ยอมรับเหมือนตัวเรารู้สึกว่าอยากให้ลูกโฟกัสเรื่องการเรียนสมัยก่อนการเรียนสำคัญไม่อยากให้เขามีรักก่อนวัยอันควร เวลาเล่นละครกับใครกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กผู้หญิงโทรมาที่บ้านเรารับโทรศัพท์ก็บอกว่าอยากให้คบกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนหัวเราะพูดกับผู้หญิงหัวเราะ ตั้งเป้าว่าอายุเท่าไหร่ถึงแต่งงานได้ดวงดาว สามสิบ ขึ้นเพราะรู้สึกว่ามีความมั่นคงทางอารมณ์หรือการตัดสินใจพร้อมมีครอบครัวได้ได้ลูกสะใภ้ที่ต้องการโดยมีเพื่อนพากันไปดูมีจุดพิเศษที่คนนี้เป็นลูกสะใภ้เราได้ ดวงดาวหัวเราะตอนนั้นมีโรงเรียนบัลเล่ต์พี่เปิ้ลหัทยาชวนไปดูกระแตเขาก็เต้นอยู่บนเวทีนั้นด้วย กับลูกศิษย์เขาหลายๆคนเราก็ไปนั่งอยู่กับคุณทัศวรรณเจ้าเปิ้ลเขาบอกให้ดูคนนี้โยกสะกิดเลยพี่ดาวดาวนมผ่านหัวเราะเป็นสะใภ้ได้เพราะนมผ่านดวงดาวตอนนั้นเขาอวบกว่านี้พอหลังจากมีลูกเขาก็ผอมลง กระแตเราเพิ่งทราบตอนหลังพี่เติ้ลเขาเล่าให้ฟังเขาห่วงลูกชายจริงไหมกระแตตอนหนูคบก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่คุณแม่เขา strict ตอนนั้นเขาถ่ายละครต้องดูแลรูปร่างอดอาหารเป็นเรื่องพวกนั้นกับตัวพี่เติ้ลมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรามีเหมือนในละครคุณแม่สามีกับอนาคตลูกสะใภ้กระแตไม่ค่อยมีค่ะหัวเราะดวงดาวต้องบอกว่าไม่มีเขาก็คบกันไปไม่ค่อยได้เจอคนมาเป็นเมียสำคัญที่สุดเพราะจะประคองชีวิตไปด้วยกันได้รอดทำมาหากินเป็นกำลังใจให้กันทุกอย่างเคยคุยกับเขาเหมือนกันว่าไม่ว่าจะถูกหรือผิดแต่ต้องเข้าข้างพี่เติ้ลไว้ก่อนต้อง support ต้องเป็นพวกเป็นเพื่อนนี่คือหลักในการครองคู่ไม่งั้นจะไม่รอดนี่เคยคุยกับเขา character อาดาวดูดุอยู่บ้านดูเติ้ลแม่เขาเป็นคน perfectionist เขาเป็นคนมีระเบียบแต่เราก็ไม่ค่อยมีซะด้วยสิหัวเราะแม่สะอาด ดวงดาวเมื่อก่อนหนวดขึ้นแล้วต้องเป็นพระเอกเราก็พาไปเลเซอร์ให้ขนมันเล็กลงหนวดชอบปล่อยมีสิวมีหนวดเล็บต้องคอยบอกตลอดน้องตัดเล็บน้องโกนหนวดดูแลตัวเอง เปลี่ยนพี่เลี้ยงมาแล้วสิบสองคนจิเติ้ลใช่หกขวบสิบสองคนทุกคนผ่านการสัมภาษณ์จากคุณย่าเติ้ลสองคนแรกไม่ได้ผ่านแต่หลังจากนั้นผ่านคุณคุณย่าสกรีนยังไงดวงดาวเราให้เขาดูแลสิ่งที่เขารักที่สุดในชีวิตก็อยากฟังทัศนคติดูท่าทางเขา แต่สุดท้ายจริงๆแล้วถ้าถามอาดาวมันเหมือนต้องบุญกุศลคู่กันได้ถึงแมทลงตัวก็มาพี่ปามนี่แหละจริงๆคนแรกก็ดีนะป้ามนตอนนี้มียาไม่เคยลืมป้ามนเลย กระแตคนแรกเขาเป็นแม่บ้านมาก่อนแล้วอยู่จนเราท้องจนเราคลอดแต่อยู่ประมาณเกือบเกือบปีเขาไปกลับไม่ไหวดวงดาวด้วยสรีระเขาด้วยเขาอ้วนการคล่องแคล่วมียาก็มีเยอะมากเติ้ลเราเปลี่ยนช่วงที่พัฒนาการเติบโตของเขาเปลี่ยนแปลงไปด้วยเขามีความคิดแบบใหม่ไม่ชอบใครมาดุเขาใครบังคับเขาหลอกผีเขาจะไม่ได้เราไม่ชอบดวงดาวแต่ละบ้านการเลี้ยงดูแตกต่างกันดังนั้นคนกำหนดทิศทางการเลี้ยงดูต้องเป็นพ่อกับแม่ไม่ใช่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงจะมากำหนดไม่ได้ว่าซ้ายขวาต้องพ่อกับแม่เท่านั้นเพราะคนนี้คือเลี้ยงเขาไปจนกว่าจะเติบโต คุณย่าเป็นฝ่าย spoil ดวงดาวก็แหมมีหลานสาวคนเดียวแต่เวลาจะซื้ออะไรให้หลานก็ถามแม่เขาก่อนนะว่าย่าอยากซื้ออันนี้โอเคไหม ชีวิตจริงไม่ได้ spoil เลยแค่ทุบบ้านเพื่อตามใจหลานดูฮวงจุ้ยเพื่อความสบายใจของหลานดวงดาวตอนนั้นได้คุยกันอยู่แล้วว่าถ้าเขาคลอดจะเอาลูกมาอยู่กับเราเราเลยต้องดูนิดนึงฮวงจุ้ยยังไงนอนห้องไหนดีวางซิงค์ล้างมือตรงไหน ต้องทุบแล้วทำจากห้องเรามีห้องรับแขกห้องนั่งเล่นดีๆก็ไม่มีแล้วต่อมาเป็นห้องนอนของเขาจนถึงวันนี้เราถามเขาเพราะอยากเอาบ้านเรากลับคืนมาถามว่าน้องจะยังไงเขาบอกน้องยังมาอยู่ถ้ามาแล้วแม่เปลี่ยนแปลงแล้วน้องจะนอนที่ไหนสรุปบ้านก็ยังเหมือนเดิม กี่เดือนไม่รู้ถึงมานอนกับแม่ทีมีความลับที่ยังไม่ได้บอกลูกชายและสะใภ้ดวงดาวไปเล่นละครที่คณะคุณกระแตเขาเป็นผู้จัดแต่ทำตัวประหนึ่งเป็นผู้จัดดูแลทุกอย่างหมดหัวเราะเราแสดงเรื่องนั้นอยู่คอยดูหมด เอ๊ะแปดโมงทำไมไม่ถ่ายทำหน้าที่แทนเขาในกองก็คงไม่ชอบหรอกไม่ใช่หน้าที่นักแสดงอย่างเดียวนะหน้าที่ดูแลควบคุมกองไปในตัวด้วย ลูกๆเคยรู้กระแตมีลูกน้องบอกอยู่แล้วแต่เราอุ่นใจค่ะ ดวงดาวคุณกระแตอุ่นใจแต่ทีมงานคงไม่หัวเราะแต่เรื่องธรรมดาไหมถ้าทำงานไม่ตามเป้าเงินก็งอกงอกคิวก็งอกงอกถูกไหม